ตอนนี้เราถึงที่โรงแรมมอสโฮเทลแล้วนะคะ
ยัง ยังอีก แม่ มีอารมณ์ทำมุมส่งมุมเสย ดูไม่ได้กางเกงก็จะหลุดมาโชว์
วัยรุ่นอเมริกา
เอาไหมล่ะ ถึงตูดเลย
หมดแล้วใช่ไหมพี่
หมดแล้ว
ทางโรงแรมมีบริการชุดใส่บาตร 6:15 ถึง 6:45 ใส่หน้าโรงแรมได้เลย
พรุ่งนี้เจอกัน6 โมง
เลิศ
อันนี้ชุดละเท่าไหร่อะคะ
ตามจิตศรัทธาค่ะลูกค้าปล่อยในกล่องสีขาวแล้วก็หยิบชุดใส่บาตรได้เลย
โอ้
พูดอีกทีสิชั้นอะไร
3
ชั้น3เก็บของเข้าที่พักแล้วครับเราจะไปหาของกินกันหลังตลาดวัดใหญ่หรือวัดพระศรีนั่นเองครับ ต้องบอกว่า อากาศเย็น <laughs> เมื่อการเดินทางที่เห็นข้างหลังผมนี่จะเป็นเซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับผมพักที่โรงแรม มอสเทลอันนี้เขาจัดระเบียบแล้วให้แม่ค้ามาอยู่ในนี้จะเป็นอย่างนี้ครับเราจะไปหาของอร่อยกินเพราะว่าต้องกินข้าวเหนียว เฟซหัวเราะอะไรวะ โอ้ยนี่เกือบเหยียบนี่ เหยียบท่อ นี่เลยข้าวเหนียวหมูพี่แพรจัดเลยบอส
แล้วไก่ย่างอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยวก็เดินหากันจากข้าวเหนียวหมูก่อน
อ๋อ
ไก่ทอดก็มีพี่แพรของผมเอาหมูกระเทียมกับหมูฝอย
40 บาท
อันนั้นขายขีดเท่าไหร่นะครับ
ขีดละ60 บาทจ้า
เอา2 ขีด
ได้เลย
อันนี้มาด้วยกันแพรสั่งเลยเดี๋ยวจ่ายกันให้
มาด้วยกันนะตัวเองเอาอะไรบ้างคนสวย
เอาน่องไก่หมูยอ
น่องไก่ตัวเองเลือกเลยให้แม่ค้าเลือกหรือแม่ค้าเลือก
เดี๋ยวอะไรสั่งเลยนะอันนี้ร้านไก่ย่างมีมาขายไหมครับ
ไก่ย่างเหรอไม่มาลูก
อ๋อไม่มาปกติคนเยอะวันไหนวันเสาร์เหรอครับ
เยอะทุกวัน
ช่วงเย็นเนี่ยคนเยอะ
อ๋อเย็น
นี่
เยอะทุกวัน
อยู่ร้านป้าเยา
ของพี่แพรสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งแล้ว
ของหนูเอาโปะเลยนะเอาฝอย
หนูมาด้วยกันหมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่ใช่
เป็นเท่าไหร่ครับ
ข้าวเหนียวหน้ามี2ห่อ60 60บวก120เป็น180 200 255 บาทลูก
ไม่ต้องเกรงใจนะ เดี๋ยว3 ห่อ 100มีนะครับผมห่อละ30 บาท
ขอบคุณนะครับ
อดกินไก่ย่างอยากกินไก่ย่าง กระเทย กระเทยอยากกินอะไรนะ กระเทยเพิ่มซีกระเท
สีกระเทย
ไม่ได้เป็นกระเทยเป็นชะนี
ไม่เป็นกระเทยก็ถือของฉันปกติที่กระเทยตรงไหน เนาะ งั้นเดี๋ยวฉันไป survey นู่นนะเผื่อซื้ออะไรซื้อ
เขาเรียกว่ารับแสงสว่าง ให้หน้า เธอมี
ฉันก็มี
และเธอก็มี
ฝาก TikTok ช่อง NFFM8 ด้วยนะคะกำลังปั้นช่องอยู่ค่ะ
ระวังเจอผัวมันก็แล้วกัน
ไม่มีค่ะ
ไปหาของกินดีกว่า นี่คือเวลาที่ มีความสุขที่สุดคือการหาของกิน สวัสดีครับ เอาอันนี้สองไม้
เอาแค่สองไม้นะ
ครับ
เรื่องไม้ราดน้ำจิ้มไปเลยไหม
ครับปลาหมึกสองไม้ได้แล้ว นิดๆหน่อยๆปลาหมึกมาเสิร์ฟแล้วครับ ถ้าแบบไม่เปรี้ยวมีไหมครับ
เปรี้ยวไม่เยอะเผ็ดไม่เยอะเด็กกินได้อ่ะเผ็ดอ่ะ
ขายยังไงครับ
6 ลูก 20ครับ
เอาค้ากันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับเอาชุดหนึ่ง
20ใช่ไหมครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่แพรวุ้นเส้นไม่มี มีเผ็ดกับเปรี้ยว ซึ่งเราไม่กินเปรี้ยวเราไม่กินเผ็ด แต่เขาบอกเผ็ดไม่มาก เปรี้ยวไม่มาก ก็เลยสั่งมาอย่างละครึ่ง แค่นี้พอ เอายำวุ้นเส้นหมูสับหมูยอครับ เผ็ดน้อย
และนี่คือยำวุ้นเส้นของเรานะคะน่าอิสมาก เราไปสั่งมาล่าไม้ละ5 บาท ได้จึ้งมาก เราได้คิวที่ 73
ได้จึ้งเหรอหมายถึงว่าได้เยอะเหรอ
10 ไม้ 50 บาทแถมหนึ่ง
เฮ้ยนี่คือร้านป้ายาวที่เขาว่าเป็นร้านดัง นี่ของผมเป็นข้าวเหนียวหมูฝอยกับหมูกระเทียม แล้วก็สั่งนี่เพิ่มมาอีกเป็นกับของเรา
ส่วนของหนูเป็น ข้าวเหนียวหมูฝอยสองพี่แพ้
เรียกว่านานๆออกจาก free day วัน free day
นานกี่วัน
นานๆวัน free day ถ้าอยู่ร้านก็ไม่กินแบบนี้นะ ถูกไหม
ทุกคนไม่ได้มาแบบนี้นะ ไก่
แป้งไปครึ่งหนึ่งนะครับ รอเล่นรอเล่น
ทำไมเขาทอดหมูยอนุ่มแบบดูนุ่มใจ
เพราะเป็นต้องกินเยอะๆอันนี้ เพิ่มความอ้วนตัวเองหน่อย
ไขมัน
เพื่อนเอ๋ย
น่าเห็นใจ
วันนี้ free day วันหนึ่งแล้วไง
3 วันแล้วนะ
เฮ้ย ปีหนึ่งมี365 วันเราแค่3 วัน
แต่นุ่มมากนะ
อ๋อซื้อมาเผื่อแล้วอ่ะ
จริงๆค่ะ
เธอเป็นคนเดียวเลยนะที่อยู่กับพี่แล้วเธอน้ำหนักไม่ขึ้น
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กินเยอะนะ
พี่สั่งเป็นน้อยปะ
ว่าเป็นการแข่งขันที่โหดมากเลยนะตรงข้ามกันเลยอะแต่ว่าพี่อย่างเขาอาจจะจัดสถานที่มาอยู่ใกล้กันเพราะว่ามันทอดมันได้แบบหมดเดียวกันไปเลยเวลาทำความสะอาดอะ พวกนี้มันเลอะ
หรืออาจจะเป็นเจ้าเดียวกันแต่ว่า สาขา
สาขาใกล้จัง
ร้านหม่าล่าไม้ละ5 บาท
ทำได้เหรอ
ใกล้แล้วมั้ง
เขามีห้องน้ำมีที่ล้างมือด้วยเนาะถังขยะอะไรอย่างเงี้ยมีให้เรียบร้อย
เบาๆ
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่มาก
ถือว่าอยู่ด้วยกันถือว่าอยู่ด้วยกัน โอ้เดี๋ยวฉันขับรถเธอจัดการเลยห่อไปกินพรุ่งนี้เช้า อร่อยมากเลย แต่
ดื่มไม่ขึ้น
เติมหวานเนี่ยนะเธอแต่เราว่าหวานแล้วนะ
อืม โอเคแล้ว
อร่อยแล้วขอบคุณครับ อร่อยซื้อหน่อยได้ปะเดี๋ยวขอข้ามไปถ่ายรูปรถแป๊บนึง
พามาเลย ขึ้นรถได้แล้วใช่ไหม น้ำตาคอเบ้า
แล้วลอดช่องอ่ะ
อยู่นี่
โอเคไม่ลืมเลยนะ ถึงที่พักแล้วอิ่มหนำสำราญ คนครับ ผมไม่มีแล้วแหละผมจะไปอาบน้ำนอน ป่าขี้เกียจถ่ายแล้วแบตมันจะหมดผมตัดไม่ไหวครับ ฟุตเยอะผมก็ ไม่อยากทิ้งฟุตผมเป็นคนที่ชอบเก็บความทรงจำดีๆเยอะทำให้เวลาผมตัดผมเครียดเอง เพราะผมไม่อยากลบอะไรเลย นะงั้นลาตรงนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเช้าเจอกันใหม่ดูสิสองคนนี้จะมาใส่บาตรหรือเปล่า นะพี่แพรไป เจอกันตอน6 โมงนะครับ
ถึงที่พักแล้วเราก็
กิจกรรม เล่นบิงโกเขาเรียกว่ากระชับมิตร
<laughs> แต่หลังเที่ยงคืนอาจจะไปอีกเกมหนึ่งหยอก
เล่นไม่เป็น แต่เจ้าไม่เล่นเรียง มาถือให้
เก้าอี้เหรอ
อะไรเนี่ยมองห่วงห่วง ถือให้
ของตัวเองก็มี
ก็ไม่ได้กินเลยก็ถือให้เนี่ย
6:30แล้วนะคะ ไปค่ะ ไปทำภารกิจอันสำคัญ เฟซเราต้องปลุกพี่กาวก่อนหรือเปล่า เพราะว่าคีย์ เรา เอาคีย์การ์ดลงไปด้วยจบ เขาไม่ตื่นหรอก เอาคีย์การ์ดลงไปด้วย เพราะว่า พาเธอ ต้องมีสุชาติ ไปจ้า
ปกติพระบิณฑบาตกี่องค์อะคะ องค์เดียว50กันไหนมีไหม
นี่13 องศา แต่ก็ไม่หนาวเท่า อยู่ดอยผาฮี
อิจิตานังลาภังโสติปะกยังสุขังพลังสริอายุ สุวรรณโนตโพคังวุฒิรยัตวาดัตวาสา จะอายุจะชีวติทีพระวันตุเต โชคดีโชคดีนะโยมนะ เจริญเจริญ
คุณกาวในจะโวยวายไหม
อ๋อไม่โวยวายนางชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ นางชอบนอนแบบว่าหลังปิดแอร์อะเหมือนแบบความเย็นมันอบอยู่อย่างนั้นอะ
อืม
แต่พออบมากๆมันร้อนเข้าใจปะ
คุณมอร์นิ่งค่ะ
อะไร เกิดมานิ่งค่ะ
เป็นไงบ้างเมื่อวานเราไปทำบุญกัน
สนุกค่ะ
FC เราเยอะมากเลยนะพิธีกรหน้าใหม่
รู้แล้วค่ะหนูเคยดูช่องแล้วค่ะ
ชื่อช่องว่า
การในพระเครื่อง
เออดีมาก
พ่อหลับอยู่อะค่ะคนอยู่
อ๋อแล้วทำไมตื่นเช้า ไปหิวข้าว
ท้องร้อง
ว่า ท้องร้องไง
ท้องร้องหิวข้าว
ท้องร้องไงอะ เสียงท้องร้องอะ
ใครจะไปทำได้
ฝากกดติดตามช่องหน่อยนะคะ
ฝากกดติดตามช่องให้หน่อยนะคะ
ตรงนี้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  เร็ว เร็วเร็วตรงนี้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 
เอา
เร็วเดี๋ยวให้นาเกาในไปใส่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ เร็วชี้ตรงไหนก็ได้ เร็วชี้ไปตรงไหนก็ได้ บ๊ายบาย ข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวหนูไปเช็คอีกทีได้ไหมว่าเหลืออะไรหรือเปล่าแล้วเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวหนูถือให้
หนูถือสองอันนี้ไป
ได้
แต่พี่ดูแล้วมันไม่น่ามีเหลือลองเช็คอีกทีนะครับ
ไม่มีอะไรค่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างค่ะนี่เรากำลังกลับกรุงเทพกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่จ้า
ใช้เวลาเดินทางอีก5 ชั่วโมง
ทริปนี้เราอยู่แต่ในรถ
คิดว่าซ้อมบินไปแบบอเมริกาไปอะไรที่ต้องแบบไปต่อเครื่องต่อเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ต้องมีการซ้อมอย่างนั้น
โอเคน่าจะถึงนู่นประมาณบ่าย 3
อ่า พี่เมย์ยังไม่ตื่นนะพี่ เออ เดินทางปลอดภัยพี่กลับก่อน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พ่ออ่ะ อ๋อพี่ใหม่พี่เมย์อีกคันหนึ่ง
อ๋อ
โอเค
ช่วยกัน เข้ากรุงเทพกลับร้านแล้ว ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คุณหนูทักทายไปแล้วหนึ่งแมตช์
อืม น้อง อันเนี้ยน้อง
น้องขาว
อืม
มีพิธีกรหน้าใหม่อยู่ในคลิปนี้ด้วยตอนที่หนูลงมากินข้าว ไปตัดดูนะ
ใครอะ
พรรษา
อ๋อ
<laughs> แล้วเจอกันที่กรุงเทพค่ะ
ครับ
สวัสดีครับใบขับขี่นะครับผม
แม่พี่กระเป๋าพี่นะ
มาจากไหนเอ่ย
ผมมาจากเชียงรายครับ
เชียงรายขอดูใบขับขี่แล้วก็สมุดบันทึกรายการป้ายแดงนะครับ
อาไป แหลม
รอดแล้วเว้
มันต้องถูกกฎหมายนะครับ
ย ไปไม่ได้เช็คอินที่จังหวัดนี้ค่ะ
โอ้ยเช็คอินจังหวัดใกล้ๆกันก็เกินไปนะ จริง
ถึงเรียบร้อยแล้วครับ บ่าย 2กว่าๆรถเถิบมากคือ ใช่ไหมเห็นฝุ่นปะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมปิดทริปตรงนี้ละกันทริปที่ไปอุตรดิตถ์แล้วก็เชียงรายนะครับท่านที่รับชมนี่ก็เป็นการเดินทางลุยจริงๆเจ้าน้องมังกรดำ <laughs> เป็นหนี้กันต่อไปนะครับ ท่านใดที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อยินดีรับเช่านะครับทั่วประเทศไทยเลยยินดีรับเช่านะส่งภาพมาทางไลน์ที่บ้านเขียว @gns19 ครับส่งภาพพร้อมราคาและเบอร์ติดต่อได้เลยผมจะต้องขอตัวไปเก็บของไปอะไรก่อนอ๋อลืมสรุปให้ฟังที่ผมไปเดินสนามผมเช่าพระไปเสร็จไปทั้งหมด 10,000 บาทมีปล่อยไปได้แล้ว1องค์คือพระคำข้าว 1,400 ที่เหลือก็ยังตามทุนกันต่อฝากกดติดตามทุกช่องทางแล้วก็งานเลี่ยมพระของเราด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
มีคนคอมเมนต์ว่ารถเก็บของได้เยอะไหม
โอ้โหนี่เราว่าจะถ่ายรีวิวรถเราไม่ได้ถ่ายแล้วแหละ แต่เราวิ่งดี วิ่งโอเคหมายถึงว่าถ้าเป็นคนขับอย่างผมเนี่ยผมไซส์ใหญ่สูงไงนั่งสบายเผื่อใครเล็งไว้
เขาสปอนเซอร์เปล่า
ไม่สปอนเซอร์อันนี้ประสบการณ์อยากใช้จริง
อ่า
ที่ไปเนี่ยนั่งทุกตำแหน่งเลยนั่งทั้งคนขับนั่งหลังแล้วก็ขึ้นภูเขาเลยดอยเบ็ดเสร็จแล้วนอนโซฟาหรือนอนเตียงที่บ้านสบายสุดครับ
อ่า
ชูดอกไม้ตอนนี้ พังละ เก็บของได้เยอะไม่มีอะไรรีวิว เดี๋ยวจะทำคลิป ASMR ต่อเพราะยังไม่ได้แกะเลยดูดิ เอาจริงผมไม่ตั้งใจจะซื้อนะผมกะว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วแหละสรุปตอนประมาณ4 โมงหน่อยๆแล้วผมเดินออกไปข้างนอกไปหาที่สงบนั่งก็คิดแล้วขอไม่ได้หรอปะนั่งเครื่องบินไปจบเหลือเงินดาวเราไปซื้อพระเก็บเพิ่มเลยแล้วก็พาไปหาอะไรกินอร่อยๆสักมื้อ สรุปคือพี่แพรโทรมา มาเร็วมาเร็วพีโอผ่านแล้วอนุมัติแล้ว แล้วก็เดินเข้ามาขอนั่งคุยแป๊บนึง น้องเฟย์ก็บอกว่าเนี่ยพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูต้องไปใส่บาตรด้วยนะกับพี่แพรหนูขอไว้ พี่คิดจะฮะ ขอให้ผ่าน ขอให้กูเป็นหนี้เนี่ยนะ เออนะมันหมดอารมณ์ไม่อยากได้แล้วจริงๆแล้วมันพีคกว่าคือถามว่าสรุปแล้ว ใส่บาตรใส่บาตรให้ใครขอใคร
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ โอเคประสบการณ์
หลวงพ่อเกี่ยวแล้ว
ว่า ประกาศเงินล้านทำให้เราต้องมีไฟในการหาเงินต่อไปแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว vlog หน้าเราอาจจะตอบไม่ได้ว่าจะมีที่ไหนแต่ปีนี้เราจะไปสนามหลายจังหวัด เดือนนี้หมดแล้วจะมีเดือนหน้าก็คือนครศรีธรรมราชก็น่าจะเอาเจ้านี่แหละแทง500ไปลุยกัน
รอบหน้าคงจะป้ายขาวแล้วเนาะ
ป้ายแดงโดนไปแล้วเนี่ยป้ายแดงโดนตำรวจเลย <laughs> เพราะป้ายแดงมีข้อจำกัดด้วย
อ่า
อ่ะขนของ